คนเกิดปีมะเสงงูเล็กสิอ่านว่าจีเป็นธาตุไฟพลังอิงไฟอ่อนแฝงไฟร้อนแรงอุปนิสัยโดยภาพรวมของคนเกิดปีมะเสงงูเล็กเป็นคนโรแมนติกมีอารมณ์ขันชอบโอ้อวดชอบอวดตัวเฉลียวฉลาดมีไหวพริบพลิกแพลงดี สนใจในการเรียนรู้ชอบศึกษามีสัญชาตญาณพิเศษมีสัมผัสที่หกมีลางสังหรณ์ที่ดีแม่นยำบุคลิกน่ายกย่องถ้าชอบอะไรสักอย่างจำความตั้งใจและเชื่อมั่นต้องทำให้สำเร็จให้จงได้เป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรครึ่งครึ่งกลางกลาง เป็นคนตัดสินใจแน่วแน่ต้องทำให้ได้ไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางได้จะมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จแต่เมื่อทำสำเร็จแล้วก็จะเบื่อหรือหาอะไรใหม่ๆทำต่อไปอีก เป็นคนที่มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากกว่าข้อเท็จจริงที่เห็นแม้จะเห็นอกเห็นใจที่ต้องการจะช่วยเหลือแต่การช่วยเหลือส่วนใหญ่จะคิดวิธีการช่วยมากกว่าจะช่วยด้วยการเงินชอบความเป็นอิสระของตัวเอง ทั้งในด้านความคิดและการเป็นอยู่ชอบเสี่ยงอันตรายกับความก้าวร้าวของตัวเองข้อเสียของคนปีมะเสงคือถ้าช่วยเหลือใครแล้วจะเข้าไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของในเรื่องนั้นเสียเอง จนเป็นการขัดขวางมากกว่าช่วยเหลือซะอีกใครจะให้คนปีมะเสงช่วยเหลือจึงควรคิดให้รอบคอบก่อนในเรื่องเงินเงินทองทองคนปีมะเสงมักจะโชคดีกว่านักษัตรอื่นๆไม่ต้องกังวลว่าจะขาดเงิน เพราะเวลาขาดเงินก็จะมีหนทางหามาได้คนปีมะเสงจะเข้มงวดด้านการเงินเวลามีขึ้นมาไม่ค่อยให้ใครหยิบยืมได้ง่ายๆอะไรก็แล้วแต่เป็นของคนปีมะเสงจะต้องเป็นของเขาเท่านั้นคนอื่นห้ามยุ่งเด็ดขาด ข้อเสียอีกอย่างคนปีมะเสงไม่ค่อยอดทนไม่ค่อยยอมคนง่ายๆเลยอาจพลาดความก้าวหน้าไปได้ไม่ชอบทำอะไรที่จำเจเพราะเป็นคนช่างคิดช่างฝันติดเพ้อเจ้อสำหรับสีประจำปีเกิดและคู่มิตรได้แก่สีแดงโทนแดง สำหรับสีที่ส่งเสริมได้แก่สีเขียวและสีที่ไม่ถูกโฉลกได้แก่สีดำน้ำเงินฟ้าสีที่เป็นลาภต้องเป็นสีขาววาววาวเงาเงาคนเกิดปีมะเสงงูเล็กจะไม่ถูกกับคนเกิดปีกุลคนปีมะเสงสมพงษ์กับคนเกิดปี ปีระกาปีฉลูปีมะเมียและปีมะแมตามลำดับเทพพิทักษ์รักษาประจำปีเกิดมะเสงเจ้าพ่อมังกรเขียวแชเล้งเอียะควรไปไหว้ทุกต้นปีเพื่อเสริมสิริมงคลขอความคุ้มครองดวงชะตาทำนายแบบภาพรวมตามแบบนักกษัตริย์แบบจีนสำหรับคนเกิดปีมะเสงงูเล็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชะตาเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ปีมะโรงงูใหญ่กระซิงธาตุไฟคือปีมังกรไฟจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีปีมะเส็งดวงชะตาทำนายแบบภาพรวมคนเกิดปีมะเส็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงค่อนจะดีกว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะ คนเกิดชะตาปีมะเส็งเพศผู้ชายจะมีชะตาชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเพศหญิงเพราะมีดาวเทพดาวจรปีเข้ามาคือเทพเจ้าไทเอี้ยงกงหรือดาวเทพพระอาทิตย์เข้ามาในตัวเรือนดวงชะตา คนเกิดปีมะเส็งในปีนี้จะมีเรื่องที่น่ายินดีซ้อนเป็นนิมิตหมายอันดีจะมีความรู้สึกว่าเบิกบานแจ่มใส การงานราบรื่นพบแต่เรื่องน่ายินดีแต่ในบางครั้งจะมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนค่อนข้างโดดเดี่ยวเดียวดาย ว้าเหวทิฐิสูงอาจรู้สึกว่าจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ไปหน่อยแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาเป็นอารมณ์ซึ่งจะทำให้เสียทรัพย์เพราะปากตัวเองทำลายทรัพย์สินโดยคาดไม่ถึงควรระมัดระวังตัวไว้ด้วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนเกิดปีมะเส็งบางคนอาจมีดวงชะตาเคราะห์ร้ายหนักอาจถึงกับชะตาขาดได้คนเกิดปีมะเส็งเพศชายอาจต้องไปตายต่างถิ่นเกิดคนเกิดชะตาปีมะเส็งบางเดือนก็มีความรู้สึกว่าอับโชค เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินปัญหาต่างๆหรือมีเรื่องยุ่งกับชาวบ้านคนเกิดปีมะเส็งเพศหญิงระมัดระวังเรื่องการแท้งบุตรหรือคลอดบุตรยากแต่โดยภาพรวมคนเกิดปีมะเส็งในปีนี้โชคดีที่มีดาวเทพเทียนโกย เข้ามาในตัวเรือนคนเกิดปีมะเส็งทำให้ปัญหาต่างๆจะได้รับการขจัดปัดเป่าออกไปสำหรับด้านการงานมีแต่เรื่องดีๆธุรกิจการงานราบรื่นพบแต่เรื่องน่ายินดี ในปีนี้มีโครงการอะไรที่เก็บไว้นานแล้วลองเอามาปัดฝุ่นทบทวนดูใหม่แก้ไขปรับปรุงให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วลุยโลดคนกินเงินเดือนประจำคนค้าขายนักธุรกิจให้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ แล้วจะพบความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจไว้อย่าอู้อย่าเหนื่อยอย่าท้อแท้เด็ดขาดแล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาสำหรับด้านการเงินในปีนี้จะดีขึ้นมากมีรายรับทั้งทางตรงทางอ้อมลาภลอยเข้ามาไม่ขาด ส่วนในด้านความรักระวังการมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักในด้านความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันพยายามควบคุมสถานการณ์อารมณ์ให้เย็นลงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เกิดชะตาปีมะเส็งต้องระวังให้กว่า เกิดชะตาปีมะเส็งเพศชายให้มากเข้าไว้ด้วยวิธีการแก้ไขปรับดวงชะตาคนเกิดปีมะเส็งในปีพอศสองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เทพรักษาประจำปีมะเส็งได้แก่เจ้าพ่อมังกรเขียวแชเล้งเอียะจึงควรหมั่นไปไหว้ทุกปีอย่าได้ขาดปีหนึ่งสักสอง ครั้งก็ยังดีจะช่วยคุ้มครองดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำในปีนี้เป็นปีมีทั้งดีร้ายเข้ามาใกล้เคียงจึงควรไปฝากดวงสะเดาะเคราะห์ควรไปพระแก่งปออุ่งโล่ยเต้าแก่มึงคิ้วใช้ทำบุญโคมประทีปเติมน้ำมันตะเกียงพระแก่ง หรือฮกเก่งเป็นการไปลงชื่อฝากสวดมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาที่มูลนิธิปอเต็กตึ้งบริจาคโลงศพบริจาคค่ายาใส่บาตรพระถ่ายชีวิตโคกระบือสัตว์ใหญ่บริจาคโลหิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ควรไปไหว้เสริมดวงเพิ่ม ให้กับตนเองได้แก่ไปไหว้เทพไทยเอี้ยงกงหรือเทพพระอาทิตย์ไปไหว้ทีตีแป่บ้อเทพฟ้าดินทีตีแป่บ้อก็คือเสากลางแจ้งอาจเป็นเสาแดงธรรมดาหรือเสาที่มีมังกรพันเสานี้มีอยู่ทุกๆศาลจีนทุกๆวัดจีน ไปไหว้เทพฮกลกซิ่วเทพฮกคือเทพสิริมงคลเทพลกคือเทพเจ้าบามีวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ เทพซิวคือเทพเจ้าอายุแข็งแรงอายุยืนยาวและเทพเจ้าหนำซิงปักเต้าเทพดาวใต้ดาวเหนือ ผู้ดูแลบัญชีการเกิดและบัญชีการตายไปไหว้เทพไต่เสียฮุกโจ้ชีเทียนไต่เสียก็คือเจ้าพ่อเฮ่งเจียนั่นเองจะไปเสริมดวงด้วยก็ได้ปีนี้ควรทำบุญใส่บาตรทำบุญสังฆทานทำบุญกับพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือ ผู้สูงอายุให้บ่อยๆหน่อยให้มากกว่าปกติที่เคยทำมาหน่อยวิธีแก้เคล็ดดวงชะตาการเสียทรัพย์หากระเป๋าตังสักใบใส่เงินสักหนึ่งร้อยบาทแล้วแกล้งทำหล่นให้คนอื่นเก็บไปใช้อย่าแกล้งทำหล่นแล้วคนอื่นเอามาคืนนะเสียเคล็ด ถ้าเราเอาเงินไปทำบุญเขาไม่เรียกว่าเสียเงินเพราะเราได้บุญกลับมาการเสียคือสิ่งที่เราไม่ได้ประโยชน์กลับมาจึงเรียกว่าเสียเข้าใจตรงกันนะวิธีเสริมดวงชะตาหาจี้อักษรจีนคำว่าฮกหรือจี้เหรียญหยกจีน ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นหยกแท้ราคาแพงก็ได้ห้อยติดตัวได้ก็จะดีห้อยให้อยู่นอกตัวอย่าเก็บจนมองไม่เห็นหรือแท่งเงินแท่งทองหรือหารูปปั้นลิงแบบถือแท่งเงินแท่งทอง หรือนั่งอยู่บนแท่งเงินแท่งทองก็ได้วางบนโต๊ะทำงานหันหน้าไปหน้าบ้านก็ดีนะคำทำนายจัดทำเรียบเรียงโดยอาจารย์วุฒินวดาราแห่งฮวงจุ้ยเจ็ดเดสตา